วันนี้ผมจะขอนำเสนอโจทย์คณิตศาสตร์ข้อที่ 2 โจทย์เขาบอกว่า 2กำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง x ลบ1เท่ากับ 64 จงหาค่าของ x มีค่าเท่าใด ในข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นโจทย์แนว exponential ก็คือ expo เป็นเลขฐานเป็นเลขตัวเลขชี้กำลังเป็นตัวแปร เพราะนั้นจากกฎของเลขยกกำลังเนี่ยเขาบอกว่าเลขยกกำลังซ้อนกันให้นำยกกำลังไปคูณกันก็จะกลายเป็น 2ยกกำลัง x กำลัง2ลบ x เท่ากับ 64 ถูกไหมครับ ได้อย่างนี้จากนั้นปุ๊บเราต้องทำตัวนี้ให้เป็นเลขฐาน 2 เท่ากัน ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง x กำลัง2ลบ x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 ฐานเท่ากันทั้งซ้ายและขวาแล้วเรานำเลขชี้กำลังจับเท่ากัน ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x เท่ากับ 6 จากนั้นมันเป็นสมการกำลัง2เราย้ายมาฝั่งเดียวกันให้ฝั่งขวาเป็น 0 ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ 6 เท่ากับ 0 เราก็แยกต่อแยก factor เป็น 3 เทอม 2 วงเล็บ x กำลัง2ก็คือ x คูณ x ต่อไปตรงนี้ตัวหลังนี่คือคูณกัน 3 คูณ 2 ได้ 6 ต่อไปตรงนี้เป็นบวกกันลบ 3 บวกกับ 2 ได้ลบ 1 ถูกต้อง จากนั้นเราก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ 0 x ก็จะเท่ากับ 3 และลบ 2จบเรียบร้อยแล้วครับ